ช่นคลิปนั้นที่ว่าสี่บนล่าง ไปเห็นคลิปนั้นก็มาด่าเรา อันนั้นงวดนั้นมันเข้าไงสี่หกเออ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องดูเวลาด้วยไม่ใช่ว่า
ค่ะ
เห็นอะไรก็ไปด่า มึงให้สี่อีกแล้วสี่งวดนั้นเขาเด้อครับ
อืม
เด้อ
อืม
แต่ว่าเห็นโตอยู่ อ่า ก็เลยคิดว่าเป็นปูในฝัน แล้วก็เลยเสด็จตื่นเพราะเสด็จตื่นห้อยสอดที่นอนมาสั่นแล้วเฮาตกเข้ามาเฮานึกว่างูอีดีผมก็หาที่นอนผมยันงูอยู่ในห้องผมอ่า
ค่ะ
อืม
พร้อม
ฝันตอนตีห้า
ผมก็เลยมานำหา เพราะว่ามีงูเห่าใหญ่พะนะย่านย่านแม่ถึกตอดนะครับ
ครับ
ก็เลยมานำหาในฝันน่ะฝันเห็นงูครับอยู่เฮียนแม่เด้เฮียนแม่อยู่เฮียนทรงไทยข้างหลังอ่ะครับก็ประมาณนี้ว่าขอดูนะ
อืม
ตีให้
คือฝัน
ตีเบิง
ตีความฝันเนาะครับเนาะ
นะครับความฝันนะครับเด้อ
ว่างู
ช่วย
ให้
กับเก้า
กันตี
คอมเมนต์ดู
งูเห่าครับเพราะว่า
ครับ
อาจารย์ตีเป็นเก้า
ตัวใหญ่แม่มันเนาะแม่มันกับเก้าแหละครับแต่มีงูหน่อยน้ำหน่อย
ครับ
ค่ะ
เก้าหนึ่งบ่
กับเจ็ดอย่างงี้มันเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งอย่างงี้บ่
ครับ
เก้าหนึ่งสองบ่
เก้าเก้าสองบอกว่ามันสองตัวไง
อืม
ครับ
ก็เลยมานำหาห้างได้ก็บ่เห็นอ่าแต่ว่าเห็นโตอยู่อ่าก็เลยคิดว่าเป็นปูในฝัน แล้วก็เลยเสด็จตื่นเพราะเสด็จตื่นห้อยสอดที่นอนมาสั่นแล้วเฮาตกเข้ามาเฮานึกว่างูอีดีผมก็หาที่นอนผมยันงูอยู่ในห้องผมอ่า
ค่ะ
อืม
ก็คิดว่าเป็นเรื่องจริง
ที่แท้เจ้าของฝัน ได้ครับพอเราตื่นขึ้นมาเรายังไม่รู้เรื่อง
ครับ
ครับ
เอาที่นอนเขย่าไปเบิ่งกล้องวงจรได้ดีห้าเลย
ครับ
เพราะว่าย่านแล้วก็ว่าอุ้ยกูฝันแล้วนี่ยังนอนต่อครับนี่นั่นแหละครับ
<laughs> ครับ
แต่ว่างูนี่ตามรักกันเห็นงูใหญ่อย่างเงี้ยที่ว่างูเห่านี่ผมว่ามีเก่าครับ
อืม
อืมจะเป็นเก่าแม่นบ่ครับ
จะออกลูกพร้อม
ถ้าเป็นงูใหญ่จะเป็นเก้างูเล็กจะเป็นเจ็ดบ่อาจารย์
พี่น้องลองไปตี ครับ ครับงูเล็กเป็นเจ็ดก็มีลูกด้วยนะ
อ๋อ
แต่มีลูกพร้อม
เก้าเจ็ดว่าสัน
อืม
นี่แหละมันจะเป็น
มีลูกนะ
เจ๊ว่าไง
ออกลูกไหมออกลูกครับออกลูก
ปริศนาครับ งูออกลูก
ออกลูกน้อย
งูออกลูก มีทั้งแม่มีทั้งลูก
ลูกน้อยน้อยตีเป็นหยังเป็นหนึ่งบ่หรือว่าเป็นหยัง
ส่วน
สอง
อืม
มากจะตีเป็นหนึ่งครับ
ตัวบ่
ครับ
หมูน้อยสองตัว
สองตัวครับเห็นสองตัวลูกแต่ว่า
อืม
อืม
ผมมาหาผมยันมันตอดแม่ผมนะครับอยู่เฮียนแม่ เกี่ยวกับแม่น้ำเห็นแม่น้ำครับ
ครับ
อ่าฟังฟังดีๆพี่น้องพากันลอง
เนี่ย
ตีให้
ตีเบิง
ตีนะครับความฝันนะ
ตีความฝันเนาะครับเนาะ
ว่างู
ครับเด้อ
ช่วย
ให้
กับเก้า
กันตี
คอมเมนต์ดู
งูเห่าครับเพราะว่า
ครับ
อาจารย์ตีเป็นเก้า
ตัวใหญ่แม่มันเนาะแม่มันกับเก้าแหละครับแต่มีงูหน่อยน้ำหน่อย
ค่ะ
เก้าหนึ่งบ่
กับเจ็ดอย่างงี้มันเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งอย่างงี้บ่
ครับ
เก้าหนึ่งสองบ่
เก้าเก้าสองบอกว่ามันสองตัวไง
อืม
ครับ
ถ้าฟังอาจารย์
ครับ
ที่เว้าความฝันเมื่อกี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะคิดเหมือนเจตังเนาะมันเป็นเก้าหนึ่งเก้าสองไหมพี่น้อง
เนาะ
แม่นกาคิดจังสั่นครับ
ถ้าเป็นเก้าหนึ่ง
มันมีงูหน่อยนำ มันเป็นงูเห่างูเห่าครับงูเห่า
จะตรงกับเลขถูกปูเลยถ้าเป็นเก้าหนึ่งนะ
ไปเตีย เลขทูบกับเลขงวดนี้เลขมันชนกันเลขเราหน่อยเพราะว่าเลขทูบแทบจะไม่ต่างเลย
น่าอาจารย์ ครับ
เพราะว่ามันตัวเดียวกัน
มีห้ามาตัวเดียว
ครับ
มันตัวเดียวกัน
แมนค่ะ
มันตัวเดียวกัน
ห้าหนึ่งเก้า
แล้วก็
ใช่
กลับหัวน่ะก็กลับไปเอา
ครับ
นะครับ เพราะว่าบ่อยากเว้าดูเนาะกลับหัว
ครับ
ตรงกันก็เลขทูบเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ส่วนดราม่า ดราม่านี่มันนำไปด่าคลิปเก่าๆเฮาที่เฮา
อืม
อ่าเว้าเรื่องศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันมาคันได้เซาด่าอยู่
ค่ะ
ยังหมดจบบ่ครับ
อืม
บ่คัน
อาจารย์
โอ้ยังบ่จบอีกเนาะ
จบครับผมไปเห็น ในช่องพี่มนต์อากาศ
เอาให้ว่า
น่าจะจบแล้ว
มันเป็นน้ำด่านเก่าเฮาแหมที่เฮาว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะแหม
ครับ
เอา
มันผ่านมาแล้วเด้อครับเด้อ
อืม
แล้วงวดเมื่อกี้เฮาก็กลับมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
คือบ่เว้าเรื่องงวดนี้ไปเว้าหยังงวดนั้นงวดนั้นบ่เข้าสิเฮ็ดจังไดกับมันผมก็ยังฝากอันนึงอยู่ที่บอกว่า
อื ม
ทำไมมึงรู้ มึงไม่ซื้อเองให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงรวยไปเลย ยังว่าบ่ฮู้นะครับเด้อเออ
ค่ะ อืม
บ่ฮู้
อาจารย์มันก็มาหูปัญหาแนวทางซื่อ
นะครับ ไม่รู้ว่าออกตัวไหนนะครับ
อืมเนาะนะ
เป็นแค่แนวทางเด้อเศร้าดาได้แล้วแล้วก็ ดาเฮาบ่งมง่ายผมว่าเราไม่ได้งมงายเพราะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกัน
ครับ
คนหนึ่งอาจจะเชื่อเรื่องพระ คนหนึ่งเชื่อเรื่องพญานาค บางนี้เชื่อมนุษย์ต่างดาวยังเสียก็ได้
ครับ
ค่ะ
คืออย่างเจ้าบ่เชื่อเรื่องนี้เจ้าอาจจะไปเชื่อเรื่องอื่นนะครับ บางคนบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้างมงายพวกเราต้องแบบ
ใช่
รวยแน่นอนมาร้าน
ครับ
คือก่อนนี่ผมจะว่ามาร้านเนี่ยเขาต้องไปเบิ่งคลิปเต็มเนาะเพราะว่าในเลี้ยวเขาตัดจะให้ไล่ไป
ครับ
คือคลิปเต็มนี่ก่อนผมสิว่ามาร้านนี่เลขอาจจะเข้าก็ได้หลุดก็ได้
ครับ
อ่าแต่ในความมั่นใจของเขาเนี่ยอาจจะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เป็นหยังไปจังซี่ครับอ่า
ค่ะอาจารย์
แต่ว่างวดนี้หาแสนไม่มีล้านอีกแล้วนะครับ
ไม่
ไม่มีล้านนะครับ
อีกแล้ว
เออ
ห้าแสนนี่มันเคย
เป็นความฝัน
แล้วก็ไอ้ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันผ่านไปแล้วครับ
เข่าต้องเอาห้าแสน
คือมันบ่เข้าเขาก็บ่ได้ว่าเขาเข้าเหมือนนะครับ
ครับ ครับ
แต่งวดเมื่อกี้เราเข้ารูด
ค่ะอาจารย์
เรานับหนึ่งครับ เรื่องของเขาแล้วมีคนบอกว่าแค่เข้ารูดกูก็ทำได้ ถ้าทำได้ส่งชื่อมาเลยเดี๋ยวให้ทีมงานยูทูบเบอร์ไปหาถึงบ้าน
ครับ
ช่วย
แต่
แห้ง
กันถ่ายเนาะ
เจ้าแม่นปะนั่น
อยากได้เนาะครับเนาะ
อืม
อ่าเจ้าบอกว่า แค่เรียกรูดตัวเดียวกูก็ทำได้ เปิดหน้ามาเดี๋ยวจะให้ทีมงานไปหาที่บ้านครับ เพราะว่าถ้าเจ้าทำได้ผมก็สิไปตามเลขเจ้าคือกัน
ให้แอดมินไปถ่ายเลยบ่อาจารย์
ครับ
ใช่ใช่
เจ้าเก่งตัวนี้เจ้าเฮ็ดได้น่า
อืม
หันมามันง่ายนะเฮ็ดมาครับเดี๋ยวสิไม่เป็นหยังสิซื้อน้ำ
ค่ะ
ไม่มีหยังหลายครับสิยอม ซื้อน้ำเลย
ครับ
ผมได้เก้าเจ้าได้หนึ่งมาผมก็ไปจับใส่เจ้าซ้ำนั่นครับ
โอเค
เนี่ยแล้วก็ อ่ามันถ้าเปิดอ่านนี่มันจะศูนย์เนาะมันหลายอย่างครับคลิปมันผ่านมาแล้วนะครับไอ้งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันไม่เข้ามันก็เป็นเรื่องของวันวานนะครับ ก็อย่างที่บอกครับชอบก็ดูนะครับ ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านครับ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ไปทำอะไรให้ อ่า แล้วมีคนมาเมียนมาหากินเพราะตอนนี้ทุ่มผมหากินยังครับ
ค่ะ
แค่คลิปที่เราลุ้นหวย เราไม่ได้หากินเท่าลุ้นเลขคือไหม
อืม
อ่า คันหากินมันก็ต้องมีตำบักฮุงมีปิ้งไก่เขาเอิ้นหากินนะครับเด้อเออ
ครับ
ลบออกแล้วเด้คลิปศูนย์น่ะอาจารย์ก็
เออ
ผม
มันมันเดี๋ยวนี้
ยังมีไปเม่น
ผมก็ลบให้ละ
มันบ่เล่นอันนั้นเฮามันไปเล่นของพี่มนต์ตาพูดแหมแต่ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นแหม
ไปเล่นหยังอีก แต่พุ่นน่ะ
ครับ
ครับล้านสามเดี๋ยวนี้วิวตัวนั้นขึ้น
โอ
มันไปเล่นศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เฮา
้
อืม
มันไม่ได้เล่นศูนย์เมื่อกี้ศูนย์เมื่อกี้เล่นเฮาบ่ได้เด้บ่เฮาเข้า
ค่ะ
ครับ
เออ
อืม
มันไปเล่นศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
มันก็ควรจะจบเนาะอาจารย์เนาะมันก็
ค่ะ
ส่วนมากเป็นผู้ชาย
ผ่านไปหลายงวดแล้ว
เป็นผู้ชายครับมาด่า
แต่ว่าเจ๊ตังก็บ่รู้เพราะว่าของแอดลบหมดแล้วแม่ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันมันในของผมเหมือนกันไปเล่นเก่าเหมือนเลย
เนาะ อืมแสดงว่าผู้เก่าล่ะคือมันตามเฮาซื้อเนาะอาจารย์เนาะ
เพราะว่าอันใหม่ผมลบทิมไปด้วยกัน ตามไปปั่นไปป่วน
คนเดียว มีคนเดียวนั่นแหละเนาะ
อืม
นี่ครับ ไปปั่นไปป่วน
เขาเขาเปลี่ยนเลยเนาะเปลี่ยนเพจเนาะเปลี่ยนเฟซ
ครับ
มีคนให้กำลังใจอาจารย์หลายอยู่
เราบล็อกอย่างเดียวพอแต่ละ
ครับ
ครับ
ช่องผมว่ารณรงค์ให้บล็อกเลย
ครับ
ฝากบล็อกหน่อย
ครับแอดมินไม่ว่าพี่มนต์นี่กับปากก็บอกว่าเห็นยังไงไอ้เรากดขอความมันจะมีเกี่ยวข้อง
ค่ะ
รายงาน
ทั้งหมดแล้วก็เอาใหม่
ค่ะ
ครับ
ล่าสุด ถ้าเรากดคำว่าใหม่ล่าสุดเราจะเห็นทุกคนเลย
ค่ะ
ไอ้ดาเขากดจิ้มแซ่แบบกับบล็อกบล็อกบล็อกแต่ผมว่า
อืม
เสียเสียสมอง
ครับ
แอด
ซื่อๆครับ
แค่ความรู้สึกเนาะอาจารย์นะครับเนาะ
เสียความรู้สึกซื่อๆ
แอดมอน
มันก็ผ่านไป
บอกหน่อยเด้อ
เนี่ยของพี่มนต์
มันก็ผ่านไป
บอก
คลิปล้านสามอ่ะ
เป็นเดือนแล้ว
คนด่าประมาณเก้าร้อยคนแบบบล็อกมันเลย
อืม
บล็อกก็จบแต่คนดีก็มีนะ
อ๋อ
ครับ
แต่พอคนดีเขามาเม้นว่าเป็นกำลังใจให้นะซุ่มนี่ก็
ครับ
สงสัย
ไปด่าเขาคือเขา
สงสัยบ่ได้อ่านเม่นได้นี่เพราะว่าหูอยู่ผู้ช่วงนี้เราเรายุ่งอยู่
แม่นแม่นแม่นครับ
คุณคำมี
แม่นมัน
เพราะว่า
ก็บอกว่าอาจารย์
เราไม่ได้อ่านหรอกเพราะ
ต้องบอกเรา
สู้ๆนะครับ
มันมันไม่ใช่คลิปใหม่มันเป็นคลิปเก่า
บอก
แม่นผมไปน้ำเบิงซื้อว่า
อ๋อ
มันมาด่าผมผมไปน้ำเบิงของผู้อื่นมามันสิด่าผมผมก็น้ำไปด่าครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ตังจะฝากไปบอกอีกทีหนึ่งเนาะ
ไม่ไม่ต้องลบไม่ต้องลบเพราะงวดนั้น มันไม่ได้มีอะไรในคลิปเรา
ค่ะ
ครับ
ก็แค่พูดเรื่องหวยเฉยๆไม่มีอะไรครับ
อืมค่ะ
เอานะครับ
บ้านเลขที่
ส่วนมากมีแต่คนให้กำลังใจนะครับ
บ้านเลขที่ ข้างบนนี่หนึ่งซีซีครับนี่หนึ่งหกหกครับ แม่อยู่ตรงกลาง
ผมแม่อยู่ตรงกลาง
อ๋อหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
แม่อยู่ตรงกลาง
บ้านเลขที่
หกหก
หนึ่งสี่สี่กับหนึ่งหกหก
กับหนึ่งหกหกแม่
ที่อาจารย์ฝัน
เอ้ามันจะมีเบิ้ลบ่
ซีซีกับหนึ่งหกหก
เอ๊ะอาจารย์ฝันอยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่บ้านหลังใดล่ะ
แม่อยู่นี่ไหมนี่บ้านหนึ่งซีซีอยู่นี่บ้านหนึ่งหกหกอยู่นี่แม่อยู่นี่ไหม
บ้านแม่มันบ่ครับ
อาจารย์กับฝันอยู่เฮือนเล่าพุ่นแหล้ว
ครับ
ผมกับฝันอยังเงี้ยผมหมดแหละ
แต่ว่าเห็นงูอยู่เฮือนแม่
ครับอยังเงี้ยแม่ในฝัน
เห็นงูอยู่เฮือนแม่
ระหว่างกลาง
หนึ่ง
ครับระหว่าง
มันจะออก
หกหก
กลาง
หนึ่งห้าห้าซะแล้วกัน
ด้วย
เว้ย
ในกลางกันทั้งงานแหละ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหก
เออเอาเป็นแนวทางเนาะจ๊ะเนาะ
ครับ
อ่ามาอีกแล้วเรา
เอาก็
ฝัน
เลขเรา
แต่เจ๊ตังก็ตีแม่นนะนี่
อันนี้ อันนี้เขา
มันเป็นความฝันนะครับ
บอกให้ฟังไม่ถ้าถ้าอย่างนี้นะเจ๊ตังก็เคยตีตอนที่ไม้ครู
ครับ
หัวขาดเจ๊ตังตีเป็นห้าหนึ่งนะตอน
ตีเป็น
ครับ
นั้นน่ะ
เออ
แต่ว่าห้านี่งวดนี้อาจารย์ทวนความฝันนะคะอาจารย์เราไม่
งวดนี้
จะฝันเห็นงูเหรอครับฝันเห็นงูงูเห่ามาบ้านแม่ครับย่านมาตอดแม่ออกลูกสองตัวไปเป็นลูกน้อย
กันดู ค่ะ
อืม
ครับในฝันนี่หา ผมเห็นอยู่แต่ว่าพอไปหาหาไม่เห็นครับแล้วก็ตื่นเลยมันมีหยังแล้วก็ก้อนนั้นก็ฝันเห็นบักม่วงชื่อกุ้งก็คือ
ครับ
อันนั้นมันมีหยังดอกกุ้งเน่าเก้าหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ผมตีเองดอกกันนะ
เอาเจ๊เจ๊ว่าไง
แต่ว่าถ้าถ้าตีนะเจ๊ตังให้ตีนะอันดับแรกก็คือคำว่าแม่กับลูกหมายความว่าสัมพันธ์คำว่าแม่กับลูกก็คือที่แน่ๆเจ๊ตังอันดับแรกคือต้องมีหนึ่ง
ครับ ครับ
หนึ่งอืม
เพราะว่าต้องมีหนึ่งหนึ่งเป็นหลักอะนะ
งูดิ
ใช่อยู่แต่ว่าเข้าใจอยู่แต่ว่าอาจารย์สัมพันธ์คำว่าแม่กับลูกก็เลย
งูเป็นหยัง
ครับ
คิดว่า
แม่นครับผมเป็นห่วงแม่นะในฝัน
สิเป็นหนึ่ง แมนในใจนะคิดว่าอาจารย์นี่เพิ่นก็ห่วงหลายอย่างแต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นก็สิเป็นห่วงแม่นำ
ผัดกะเพรามาไปเนาะ เจ็บท้อง เอาไปปรุงนะ
ก็เลยว่าต้องมีหนึ่งแล้วทีนี้ฝันเห็นงูงูก็จะเป็นงูใหญ่ก็จะเป็นเก้าถ้างูใหญ่จะเป็นเก้า
อ่ะ อาจารย์ก็เล่าความฝันให้ฟังนะครับเนาะ
ครับ
ถ้างูเล็กก็จะเป็นหนึ่ง
ครับ
บัดนี้ตัวอาจารย์เองนี่ก็เป็นหนึ่งนะเพราะว่าเป็นลูกของแม่นะ
อืม
ครับ
อันนี้คือตีส่วนตัวนะบรูนะ
หนึ่ง
เป็นหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าสอง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งและทีนี้นะงูนะมีสอง
เออ
บัดนี้มันก็สิเป็น
สองเก้าหนึ่ง
ลูกมันน่ะมีสองแม่มันตัวเดียว
ใช่มันก็สิเป็นเก้าอ้าวสิว่าเป็นสอง
สองก็จะบ่สองเก้าหนึ่งหรอบ่
สองเก้าหนึ่งเนาะ
อะไรอีกพี่อ๋อ
อาจจะเป็นสองเก้าหนึ่งพี่น้อง
กระลอกกระลอก
อ๋อ
ปูปูมาแล้ว
กระลอกกระลอก
อ่ะสวัสดีป้าโต
ใช่ค่ะท่านผู้ชมตี
เอาเป็นไง
กระลอก
ตีเป็นสองเก้าหนึ่งดีกว่า
เอาสองเก้าหนึ่ง
เป็นสองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
เราต้องวนมาเลขเรานะ
เอา
ครับ
อันนี้คือเป็น
เดี๋ยว
เป็นแนวทางแนวทาง
ส่วนตัวเนาะตีส่วน
อาจารย์น็อต
แนวทาง
ตัว
ร้อยเลขอีกแล้ว
แนวทางแนวทางแนวทาง
บอกกระจายหรอกอาจารย์มันตรงกันอยู่กับเด็กถูกปูกับ
เออ
ไม่อาจารย์ก็
เพราะ
ตรงกันอยู่
ยังให้ทุกเลขแล้ว
มันก็ตรง
ครับ
เอา
ใช่
นี่
ครับ
ใช่นะคะ
อันนี้แปดห้าตัวนี่เฮ้ย
อันนี้อันนี้ก็เป็นเพียง
เฮ้ยได้แล้วโดนด่านะเหมือนอาจารย์ป้อมนะ
ครับ
เจ๊ตังตีเฉยๆนะคะแต่ว่าทุกคนก็
แต่อาจารย์ฝันเมื่อคืนบ่ครับนี่
ฝันเมื่อคืนเมื่อ
มี
ฝันเมื่อคืนเองนะครับ
เช้านี่ครับเมื่อคืน
อ๋อฝัน
เมื่อเช้า
เมื่อเช้าครับ
ใหม่ๆตอนเช้า
รุ่งเช้าเนาะฝันก่อน
ครับ
อันนี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ตีแต่ว่าตีเองนะมัน
ฝันก่อนเช้า
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าอาจารย์ตีถ้าอาจารย์ตีก็อาจารย์ตีเป็นตัวไหนคะ
ครับ ตีเก้าหนึ่ง
นะอาจารย์ตี
อาจารย์ก็ตี
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งนะครับ
เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดเพราะว่าผมมองว่าหนึ่งกับเจ็ดแมนแมน
ครับ งูเป็นเจ็ด
แมน
ครับผมตีสั่นอันนี้ส่วนตัวผมนะ
อ๋อครับ เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
คือผมสิติดเก้าอย่างเดียวนะผมหลุดเลยคือ ผมเอาตั้งแต่เก้าศูนย์พุ่น
ครับ
จนถึงเก้าเก้า
อืม
ไปกัน
นี่คือส่วนตัวผม
เก้าเก้าเนาะ
อืม
ใช่ครับหน้ามาอีกแล้วนะอ่า
แมนแมนพี่น้อง ใช่ใช่เมื่อกี้มันต้องมีเจ็ดด้วยเพราะว่าเจ็ดเป็นงูเล็กเนาะอาจารย์เนาะแมน
คือเลข ครับ เพราะว่า
งูเล็ก
งวดก่อนเราเข้ารูดนะครับเนาะ
แมนงูเล็ก
ใช่
ทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ
งูเล็ก ค่ะ
แต่มีคนมาเม้นด่าว่า เออ อาจารย์นอนให้หลายตัว ผมบอกเลยว่าสำนักเราเลขน้อยนะ
ค่ะ
ครับน้อยสุดเลย
เลขน้อยสุดแล้ว ไม่ได้ที่อาจจะไปเห็นหลายตัวคือต้องดูเวลาด้วยอาจจะเป็นคลิปเก่าเราเช่น คลิปนั้นที่ว่าสี่บนล่าง ไปเห็นคลิปนั้นก็มาด่าเรา อันนั้นงวดนั้นมันเข้าไงสี่หกเออ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องดูเวลาด้วยไม่ใช่ว่า
ค่ะ
เห็นอะไรก็ไปด่ามึงให้สี่อีกแล้วสี่งวดนั้นเขาเด้อครับ เด้อ
อืม
อืมจะด่ามาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
อ่าด่ามา
อันเก่าอันใหม่ดูวันด้วย
แล้วก็ ผมชอบคนหนึ่งที่บอกว่า ให้ตัวเดียวกูก็ทำได้ ผมจะพาทีมงานไปหาหอนเฮียนเลยครับ
ครับ ผมก็อยากได้ให้กันนะครับ
แปลว่าเจ้าเก่ง
เนาะ
อาจารย์
ถ้าถ้าเจ้าเฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวบัดนี้ถ้าคุณผมไปแล้วเจ้าเฮ็ดบ่ได้เจ้าขี่คุย
ตัวเดียวเนาะวิ่งเลยเนาะล้านหนึ่งเนาะ เนี่ย
โอ้แอดมินอยู่นี่ก็หลายส่องอาจารย์สิพาไปเบิดบ่ค่ะ
เนี่ยครับสิพาไปเลยออกข่าวทุกช่องเลยครับ
เอา
เอ้คุณ
สนับสนุน
อ๋ออาจารย์จะพาแอดมินไป
คุณ
ครับ
คุณมณี
ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
รัตน์ตีเก้าหนึ่งเก้าอาจารย์
อ๋อสี่เก้าหนึ่งเก้า
คนตีเก้าหนึ่ง
เก้า
นะครับ
เก้า
หนึ่งเก้านะเก้าหนึ่งเจ็ดก็ได้นะ
เก้าหนึ่งเก้า
ขอให้โชค
เดี๋ยว
เพราะเป็นงูเล็ก
ดีเด้อครับเด้อ
มันจะมีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดเนาะ
เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งสอง
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ด
แล้ว
เนี่ย
ของอาจารย์เก้า
เก้าหนึ่งเก้า
หา
ห้าหนึ่งเก้า
คุณมณีรัตน์
หาหนึ่ง
หกหนึ่ง
นะครับ
เก้า
เก้า
โอ้ยหลุดเก่าเลยบัดนี้พี่น้อง
อืม คล้ายๆกันคล้ายๆที่ถูก
อาสาธุขอให้โชคดีเด้อครับเด้อ
นะคะ อ่านะคะท่านผู้
ก็คือเราซื้อ
ครับ
ชมก็เป็น
เลขเก้าอย่างเดียว
อาจารย์
เก้า
ครับ
ครับ
อย่างเดียวครับ
ตัวเลขของอาจารย์นะคะรูดเก้า
นี่
อาจารย์ก็เล่า
เลยนะคะ
โอ้ย
ความฝันอาจารย์ฝันเมื่อคืน
ไม่ได้ไม่ได้เหลือเยอะ
ความฝันของอาจารย์ก็ตามนี้นะคะหรือว่าใครอยากลองตีดู
เอ๊ะเดี๋ยวเรากระรอกลงมาทำอะไรนี่
อะไรกินอะไรอ่ะกินหมากสีชมพูนี่
ก็ลองตีเป็นตัวเลขโชคลาภมานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี
ไม่กินกล้วยให้
เฮงๆรวยๆค่
นานแล้วไม่
บอก
ะ
เห็นเลย
กล้วยเน่าเว้ยกล้วยสุก